รากหญ้ากีฬาไทยวันนี้เดินทางมาติดตามเรื่องราวของทีมฟุตบอลโรงเรียนบ้านบุฮอมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษามีพื้นที่ติดแม่น้ำโขงชายแดนไทยสปป.ลาวมีนักเรียนทั้งหมด111คนนะครับกว่า 20% อายุระหว่าง 7-12 ปีทั้งชายและหญิงเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนโดยมีโค้ชกะโตอภิรักษ์นันทขันธ์ธุระการโรงเรียนเป็นผู้ฝึกสอนจิตอาสาล่ะครับ ทุกวันในช่วงเช้าเด็กๆทุกคนจะมาขึ้นรถที่บ้านโค้ชกะโตภายในบ้านบุฮอมแห่งนี้นะครับเพื่อไปโรงเรียนที่ห่างออกไปเนี่ยประมาณ6 กิโลเมตรเพราะเด็กๆส่วนใหญ่เป็นเด็กในหมู่บ้าน โดยเด็กทั่วไปเสียค่ารถเดือนละ200 บาทจะมีพี่ๆเขาสลับมายืนท้ายรถเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับน้องๆซึ่งคนที่มายืนเนี่ยโค้ชกะโตจะไม่คิดค่ารถแถมเงินให้เป็นทุนการศึกษาอีก200 บาท ส่วนนักกีฬาฟุตบอลใครมีก็ให้ไม่มีก็ไม่เก็บนะครับ พอหลังเลิกเรียนทุกคนก็จะมาซ้อมที่สนามพร้อมกันเพื่อที่จะทบทวนทักษะพื้นฐานทั้งการรับส่งมงยิงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับรายการแข่งขันต่างๆที่วางไว้ ซึ่งโค้ชกะโตเนี่ยพยายามให้เด็กๆออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสแสดงความสามารถหวังต่อยอดเข้าตาโรงเรียนต่างๆให้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อล่ะครับ
เราฝึกซ้อมมาทั้งหมดเตรียมทีมมาเนี่ย7 ปีแล้วนะครับในการฝึกเด็กนะครับแล้วก็โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับองค์ประกอบของโรงเรียนบ้านบุฮมก็คือจะเน้น เรื่องของ3ส่วนแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับก็จะมีผู้ฝึกสอนนะครับนะก็คือ 10% ละแล้วก็ผู้ปกครอง 10% แล้วก็เด็กอีก 80% นะครับฉะนั้นองค์ประกอบของบุฮมที่สามารถทำได้จนถึงทุกวันนี้ก็คืออยู่ที่ผู้ปกครอง จุดมุ่งหมายของผู้ปกครองก็คือ อยากให้เด็กๆของลูกหลานของที่บุฮมเนี่ยนะครับจบป.6 ก็คืออยากให้ดันเข้าสู่โควต้าของโรงเรียนต่างๆที่แบบเป็นโครงการห้องเรียนกีฬาหรือโรงเรียนกีฬาหรือโรงเรียนที่ชั้นนำอย่างนี้นะครับ
หลังเลิกซ้อมโค้ชกะโตก็จะขับรถคู่ใจตระเวนส่งเด็กที่ส่วนใหญ่ในครอบครัวมีอาชีพเกษตรกรรมปลูกมะม่วงบางครอบครัวก็มีฐานะยากจนนะครับโดยรถคันนี้โค้ชกะโตเพิ่งไปดาวมาเพราะก่อนหน้านี้เวลาพาเด็กไปแข่งขันจะต้องเช่ารถเสียค่าใช้จ่ายเยอะอีกอย่างมีรถส่วนตัวจะได้รับส่งเด็กถึงบ้านผู้ปกครองหายห่วงล่ะครับ
ครั้งแรกเราจะมีรถผมจะเป็นรถโฟวินครับ รถโฟวินแต่รถโฟวินเนี่ยจะเป็นแบบว่า บรรทุกเด็กได้น้อยอย่างเงี้ยนะครับแล้วคราวนี้ ของไอเด็กเนี่ย เวลาไปแข่งอย่างนี้ก็ครับแบบว่ามันนั่งอัดกันหน่อยก็เลย ตัดสินใจดาวคันนี้ <laughs> อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่คอกใส่อุปกรณ์ติดสติกเกอร์ทำเป็นรถสโมสรไปเลยอย่างนี้นะ พอไปแข่งบางครั้งไม่มีหลังคาอย่างเงี้ยโอ้ยแบบฝนตกหนักแล้วก็ได้ไปส่งมันแบบตามบ้านด้วยอย่างเงี้ยครับ
เช่นครอบครัวของน้องณดานารีการมนตรีและน้องเนมานาราวิทย์มนตรีที่ผู้ปกครองคุณคำพีรดามนตรีเนี่ยอุ่นใจทุกครั้งที่ลูกไปเล่นฟุตบอลกับโค้ชกระโตเพราะเชื่อมั่นว่าโค้ชเนี่ยจะพาลูกๆทั้งสองคนไปถึงจุดหมายได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อล่ะครับ
<laughs> ก็แค่ไปดูแบบไม่ค่อยได้ติดตามอะไรเท่าไหร่เพราะว่าให้โค้ชเขาเป็นคนดูแลให้อะไรเงี้ย
ตั้งแต่ไปเล่นฟุตบอลแล้วลูกเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ
เรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องไม่ว่าจะเป็นแบบระเบียบในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาถึงเขาก็จะแบบ ทานข้าวทำการบ้านแล้วก็อะไรนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนที่ยังไม่เล่นก็จะ แบบดูโทรศัพท์อย่างเดียว เล่นเกมอย่างเดียวไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่
ผลผลิตปีที่ผ่านมาเด็กๆนักฟุตบอลโรงเรียนบ้านบุฮอมได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นและโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของโค้ชและครอบครัวเป็นอย่างมากล่ะครับเพราะรากฐานของกีฬาคือการพัฒนาเยาวชนมานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงานครับ